คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะวันนี้เรากลับมาพบกันอยู่ที่ร้านเดิมนะคะ นั่นคือร้านวรชิตแทรกเตอร์นะคะ วันนี้เราก็มีรถมานำเสนอกันอีกเช่นเคย คันน้อยมินิกะทัดรัดนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงโรตารี่หลังนะคะ คันนี้เป็นคูโบต้า B1440 ระบบเครื่อง 2 เพลานะคะ พร้อมโรตารี่ ราคาอยู่ที่ 63,000 บาทนะคะ 63,000 บาท ราคานี้เราจัดส่งทั่วไทย ราคานี้เราจัดส่งทั่วไทย ถ้าคุณผู้ชม หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เราจะให้คำตอบเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า ที่คุณต้องการทราบนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูวิธี มาดูระบบการปั่นของโรตารี่กันค่ะ โรตารี่สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ที่กำลังเห็นอยู่นะตอนนี้กำลังปั่นให้คุณลูกค้าได้ดูกันเลย เราลองดูวิดีโอกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นวิดีโอคร่าวๆของรถคันนี้นะคะคูโบต้า B1440 เครื่อง2เพลาพร้อมโรตารี่ราคา 63,000 บาทนะคะ จัดส่งทั่วไทยคุณลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ